ร่วมกิจกรรมนะครับก็ได้ทุกคนนะครับ ได้ทุกคนเดี๋ยว เป็นเสื้อของที่ร้านเป็นโลโก้ของอพาร์ตเมนต์นะครับ แต่เป็นผ้าดีนะครับใช้ได้ ถ้าหากว่าใครตัวใหญ่นะครับก็เดี๋ยวดูว่ามีไซส์ใหญ่ไหมก็เปลี่ยนกันไปนะครับ เราจะ ระลึกและเป็นของขวัญก็นึกขึ้นได้ว่าทำเสื้อไว้อยู่นอกจากอาหารแล้วไอติมแล้วเราก็ยังมีเสื้อที่ว่าทำไว้อยู่นะครับ ดูมาให้มีตำหนิไหมครับเพราะว่าเสื้อเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ถ้าหากมีตำหนิอะไรนะครับให้เปลี่ยนเลยนะครับ ให้เปลี่ยนเลย นะครับจะสวมก็ได้โอ้แต่พี่คนนั้นน่ะนะต้องใช้ผมลืมไปต้องใช้สองตัวตัดต่อกัน ของพี่คนนั้นน่ะ เดี๋ยวของพี่เอาของบริษัทนี้แต่พี่เอาของของเป๊ปซี่เขาอาจจะใส่ได้นั่นมันเป็นใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่หน่อย นะลืมไปฮะเนี่ยสองคนเนี่ยมันต้องใช้สองตัวต่อกันคนนั้นอีกคนหนึ่งข้างหลังเนี่ยต้องใช้สองตัวแล้วผมก็ไม่ได้มาดูก่อนนะครับ ได้ฮะสีชมพูนะเนี่ย เทิดพระเกียรติในหลวงของเรา84พรรษาใช้สีชมพูด้วยสีสดสวย สีสดสวยเลยนะครับใครสวมใส่ได้ก็ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผ้าดีนะแต่นี่ สีนี้นะครับขอโทษนะฮะตรงนี้เป็นของบริษัทไทยน้ำทิพย์เขาจะให้กับเรานะครับตรงนี้เป็นไทยน้ำทิพย์สปอนเซอร์ให้กับร้านแต่ไอ้สีชมพูนั่นคือเป็นของที่ร้านเลยตรงนี้วันนี้เราก็อาจจะพูดกันไปเลยแล้วเดี๋ยวทานกันก็เหลืออีกสัก10 นาทีนะฮะเดี๋ยวส่วนทานก็ทานแล้วอาจจะมีกิจกรรมอะไรก็คงไม่มีแล้วส่วนสภาเทศบาลด้วย
ก็เดี๋ยวเราจะมอบของที่ระลึกให้คุณสมชายว่าท่านจะรีบไปนะครับ
วันนี้ ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่เร่งอะไรถึงขนาดนั้นไม่ได้เร่งอะไรขนาดนั้น
เพ ราะว่าเดี๋ยวจะมอบของที่ระลึกให้ประธานยังมีพิธีกรรมอีก
ไม่ ได้เร่งอะไรนะครับพูดว่าพอดีจังหวะว่า